สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเหลี่ยมพามาเล่า ก่อนจะรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ ตันกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง มังกี้ ดี ลูฟี่ หรือที่รู้จักกันในชื่อ ลูฟี่หมวกฟาง และยังเป็นกัปตันของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง ลูฟี่เกิดที่หมู่บ้านฟูชา เป็นลูกชายของมังกี้ ดี ดราก้อน ผู้บัญชาการสูงสุดของกองทัพปฏิวัติ และยังเป็นหลานชายของมังกี้ ดี กราฟวีรบุรุษแห่งกองทัพเรือ เมื่อลูฟี่ยังเป็นเด็ก เขาได้ไปเผลอกินผลไม้ปีศาจผลโกมุโกมุหรือผลยางยืดสายพารามิเซีย ซึ่งในเวลาต่อมาพลังของเขาก็ได้ตื่นขึ้น และได้เปลี่ยนเป็นผลฮิโตะฮิโตะโมเดลเทพนิกะ สายโซออนพันสัตว์มายา ความใฝ่ฝันของเขาคือการได้เป็นราชาแห่งโจรสลัด ตอนเด็กเขาได้รู้จักกับแชงคูสผมแดง จึงอยากเป็นโจรสลัดเหมือนแชงคูส นอกจากนี้แชงคูสยังได้มอบหมวกฟางใบสำคัญของเขาให้กับลูฟี่เก็บไว้ ซึ่งก็ได้เปลี่ยนมาเป็นเครื่องหมายประจำตัวของลูฟี่ในเวลาต่อมา โดยมอบให้พร้อมกับคำมั่นสัญญาว่าเขาจะได้พบกันอีกครั้งในสักวันหนึ่ง หลังจากที่ลูฟี่ได้กลายเป็นโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่แล้ว ลูฟี่ได้เติบโตมาบนเกาะดอน ภายใต้การดูแลของคอรี่ดาดัน โดยที่ปู่ของเขาเป็นคนฝากให้เลี้ยง เพื่อที่จะได้เป็นทหารเรือ เขาได้กินเหล้าร่วมสาบานกับโปรโตกัสดีเอสอดีตหัวหน้าหน่วยที่ 2 ของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาว และซาโบเสนาธิการของคณะปฏิวัติ เพื่อเป็นพี่น้องกัน ลูฟี่ได้ออกเรือและรวบรวมพรรคพวก เพื่อที่จะได้เป็นราชาแห่งโจรสลัด และพบกับแชงคูสอีกครั้ง เขาได้รับการตั้งค่าหัวเป็นครั้งแรกที่ 30 ล้านเบลี จากการเอาชนะกัปตันกลุ่มโจรสลัดตัวตลกบากี้ และล้มกลุ่มโจรสลัดนาฬิกาทรายดอนครีกและยังสามารถล้มกลุ่มโจรสลัดมนุษย์เงือกอาลอง ที่แข็งแกร่งที่สุดในอีสต์บลูในเวลาต่อมานาวาเอกของกองทัพเรือเนซุมิไปขอให้ฝ่ายกองทัพเรือให้เพิ่มค่าหัวขึ้นเป็น 100 ล้านเบลี จากการเอาชนะคอกคอไดอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดได้ที่อาราบัตตาหลังจากที่กลุ่มโจรสลัดของเขาได้บุกรุกและเข้าไปทำลาย NES Lobby ค่าหัวของเขาก็เพิ่มขึ้นเป็น 300 ล้านเบลี ด้วยค่าหัวของเขาที่มากขึ้นทำให้เมื่อมาถึงหมู่เกาะชาบันดี้ ลูฟี่และโซโลถูกรวมเข้าไปอยู่ในกลุ่มโจรสลัดหน้าใหม่ทั้ง 11 คน ซึ่งเป็นกลุ่มโจรสลัดที่สามารถฝ่าฟันเดินเรือมาจนถึงเรดไลน์ได้พร้อมกันด้วยค่าหัวที่มากกว่า 100 ล้านเบลี เขาและลูกี้อีก 10 คน รวมถึงมาเชลดีทีสหรือหนวดดำ ถูกตั้งสมญานามว่าเป็นกลุ่มยุคสมัยที่เลวร้ายที่สุด 2 ปีให้หลังจากสงคราม ค่าหัวของลูฟี่ก็เพิ่มขึ้นเป็น 400 ล้านเบลี จากเหตุการณ์ลักลอบเข้าไปยังคุกอิมเพลดาวและปล่อยนักโทษในเรือนจำ รวมถึงยังเป็น หนึ่งในคนที่มีบทบาทสำคัญในมหาสงครามมารินฟอร์ดระหว่างหนวดขาวและรัฐบาลโลกเพื่อช่วยเอซต่อมาค่าหัวของเขาก็เพิ่มขึ้นเป็น 500 ล้านเบลี จากการที่เอาชนะดองกี้โฮเต้โดฟามิงโก อดีตเจ็ดเทพโจรสลัดได้ที่เดสโรซาและยังได้รับการเสนอชื่อให้เป็นผู้นำกองเรือใหญ่หมวกฟาง ซึ่งประกอบด้วยหัวหน้ากลุ่มโจรสลัด 7 คนที่สาบานว่าจะเข้ามาช่วยเหลือเขาทุกครั้งที่เขาต้องการ เมื่อโลกได้รับรู้ถึงความสัมพันธ์ระหว่างลูฟี่กับซาโบ พร้อมกับการเข้าไปบุกรุกทอนโตแลนด์ อาณาเขตของสี่จักรพรรดิบิ๊กมัม เมื่อนักข่าวรู้ถึงเรื่องที่สามารถชนะแครกเกอร์และคาตาคุริแม่ทัพขนมหวานของสี่จักรพรรดิบิ๊กมัม และเข้าใจผิดว่าสามารถล้มสี่จักรพรรดิบิ๊กมัมลงได้ และยังรู้ถึงกองเรือหมวกฟางที่มีสมาชิกถึง 5,600 คน ค่าหัวของเขาก็พุ่งสูงขึ้นถึง 1,500 ล้านเบลีทำให้สื่อต่างๆ ก็ยกให้เขาเป็นจักรพรรดิแห่งท้องทะเลคนที่ 5 แม้ว่าในตอนแรกๆ บุคคลสำคัญหลายๆ คนจะมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกินจริงมากๆ แต่หลังจากการนำการรบที่โอนิงาชิมะ และสามารถเอาชนะสี่จักรพรรดิไคโด ค่าหัวของเขาก็ได้เพิ่มขึ้นอีกครั้งเป็น 3,000 ล้านเบลี ลูฟี่ก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหนึ่งในสี่จักรพรรดิพร้อมกับบากี้โดยรัฐบาลโลกอย่างเป็นทางการ แทนที่ไคโดและบิ๊กมัมในเวลาต่อมา ค่าหัวของเขาจะหยุดที่เท่าไหร่ และการผจญภัยของเขาจะจบที่ตรงไหน ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ